ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับนักลงทุนทุกท่านพบกับผมหุ้นเป็นต่อนะครับ <coughs> วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง dtac กับ True นะครับ ยังไปต่อไหวหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์ของ Set Index กันก่อนนะครับ Set Index นั้นก็ยังคง อยู่ในกรอบโซนของการ sideway นะครับแล้วก็ตอนนี้ เริ่ม overbought มาแล้วนะครับเริ่ม overbought มาแล้ว ก็มีโอกาสที่อาจจะพักฐานลงมานะครับ หรือ sideway ด้านบนนะครับก็ออกได้2แบบ มาเริ่มกันตัวที่ 1 กันเลยคือ dtac นะครับ หลังจากที่มีข่าวการควบรวมออกมาอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการรับซื้อราคา tender กันอย่าง ชัดเจนกันนะครับ เรามาดูว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นยังไงต่อนะครับ <coughs> คือจริงๆแล้ว dtac นะครับก็ขึ้นมาตั้งแต่ 30 นะครับ จนมาถึง 43 แล้วเขาบอกว่าตั้งแต่ตรงนี้นะครับมีข่าวออกว่าจะมีการ ซื้อกิจการของ dtac หรือ dtac อาจจะขายนะครับที่ราคา 45 ซึ่งมันก็หวยมาออกวันนี้นะครับ คราวนี้ทุกคนรู้หมดแล้วนะครับสำหรับ dtac เคสแบบนี้เหมือนกับอะไรนะครับ ผมมองว่ามันเหมือนกับ InTouch นะครับ มันเหมือนกับ InTouch นะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้ จนกว่าจะ tender เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดู dtac กันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะครับ dtac เองจากการตี Fibo ตรงนี้นะครับ จะได้ว่าจุด นะครับ High ของมันเนี่ยอยู่ที่ 43.50 ซึ่งมันถึงแล้วนะครับจุดเป้านะ จุดแรกมันถึงแล้วนะครับ เป้าถัดไปนะครับ 161.8 นะครับก็อยู่ที่ประมาณ50 บาทสำหรับ dtac นะครับ แต่การจะไป50 บาทของ dtac นั้นน่ะ ช่วงนี้ยังเป็นอยู่ระหว่างการทำ tender นะครับคาดว่ากรอบของการ สะสมจะอยู่โซนระหว่าง 43 ถึง 46 นะครับ .25 โซนแถวนี้จะเป็นโซนขอบของการสะสมคล้ายๆกับ InTouch นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากสะสมที่ tender เสร็จอาจจะมีการระเบิดเหมือน InTouch อันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ที่ 50 และ 60 นะครับการคาดการณ์นี้อาจจะผิดจะถูกก็ได้นะครับเพื่อนๆนักลงทุนต้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับต้อง ระมัดระวังในการเทรดของ ตัวเองนะครับรับผิดชอบหน้าตักของตัวเองนะครับอันนี้เป็นแค่ ความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ตัว dtac นั้น ถ้า ไม่เป็นไปอย่างที่คิดคือไม่ sideway ออกข้างนะครับ dtac นั้นต้องไม่หลุดเส้น trend line ตรงนี้ลงมานะครับ ถ้าหลุด trend line ลงมานะครับนั่นหมายความว่า dtac จะ เปลี่ยนความชันนะครับแล้วก็เป็น sideway ออกข้างเพื่อที่จะขึ้น หรือลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ คาดว่า True นั้นก็คงไม่ต่างกันนะครับ True นะครับก็หลังจากที่ มีข่าวว่าจะควบรวมระหว่าง True dtac เนี่ย ก็เป้า tender อยู่ที่ 5 บาทนะครับ วันนี้ปิดอยู่ที่ 4.76 คือทั้งคู่มีแรงขายนะครับมีแรงขายก็คืออาจจะเป็นคนที่ ยอมเสี่ยงตั้งแต่ชุดแรกนะครับที่มีข่าวการควบรวมนะครับ True นั้น จากที่เช็คนะครับก็ 161.8 ก็ข้ามมาแล้วนะครับ268 ก็ข้ามอีกนะครับเพราะฉะนั้น True เนี่ย จะมีเป้าอยู่ที่514และ562นะครับอันนี้คือ เป้าระยะ สุดท้ายนะครับหลังจากนั้นก็ต้องวัดฟิโบกันอีกชุดหนึ่งนะครับถ้าผ่านสามารถผ่านไปได้นะครับ การแกว่งของ True ก็อยู่เช่นกันนะครับโซน ประมาณนี้แหละนะครับ 4.6 ถึง 5 บาทนะครับช่วงของการทำ tender และ overbought นะครับ True ก็เริ่ม overbought แล้วนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับก็ให้ดูไปก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ ให้เขา พักตัวให้มันสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ เส้นค่าเฉลี่ยนั้นวิ่งนะครับขึ้นไปหาใกล้ๆแท่งเทียนก่อนละกันนะครับแล้วค่อย เริ่มสะสมหรือเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้เราไปไล่เนี่ย มันไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะสามารถเบรก5 บาท ขึ้นไป5.60 บาทได้ไหมนะครับเพราะราคาเป้าที่เขารับซื้อคือ5 บาทนะครับไม่ได้เกินนี้ มันใกล้เคียงแล้วนะครับ แก็บในอัพไซด์ที่เหลือเนี่ยมันเหลือน้อยเต็มทีนะครับ แค่ 5% ก็ถึงแล้ว เพื่อนๆจะมาเสี่ยง 5% แล้วดอดาวนานๆเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ทุกท่านที่จะพิจารณานะครับ อันนี้ก็ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง ตัวทูก็ถ้าวางกรอบเทนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ซึ่ง มองได้ว่ามันใกล้มากนะครับมันใกล้มาก แล้วแต่นะครับถ้าอยากเสี่ยงก็ลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ True DTAC นะครับ เทรดด้วยความระมัดระวังเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ